ความเจ็บปวดทำให้เราเข้มแข็ง แม้ใครต่อใครไม่เข้าใจ มันอาจฟังดูแปลก แต่นั่นคือความจริงที่เราต้องพบเจอ ยิ่งชีวิตเราเจอทั้งปัญหา ทั้งอุปสรรค ความเจ็บปวดยิ่งทำให้เราโตขึ้น ทุกครั้งที่เราผ่านช่วงเวลาแย่ๆ เราล้วนมีบทเรียนที่รอให้เราเรียนรู้ คิดดูสิ ถ้าเราไม่เคยพบเจอกับความยากลำบาก เราจะรู้ได้ยังไงว่าความสุขคืออะไร ความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่สอนเราให้แกร่ง มันสอนเราให้รู้จักการฟื้นฟู ฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ต้องผ่านฤดูหนาว เพื่อเติบโตในฤดูใบไม้ผลิ ความเจ็บปวดทำให้เราเข้าใจคุณค่าของความสุข ในวันที่เรายิ้มอย่างแท้จริง มันอาจดูเหมือนการเดินทางที่ยากลำบาก แต่เมื่อมองย้อนกลับไป คุณจะพบว่าทุกแผลที่เกิดขึ้นคือรอยประทับของการเติบโต เรามักจะรู้สึกโดดเดี่ยวในความเจ็บปวดนั้น แต่คุณรู้ไหม ทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง ทุกคนเคยเจ็บปวดในแบบที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แต่ละคนต่างก็มีวิธีที่จะจัดการกับมันแตกต่างกันไป ดังนั้นเราไม่ต้องรู้สึกผิดที่ต้องใช้เวลาในการเยียวยา เพราะสุดท้ายแล้วการผ่านความเจ็บปวดไปได้ คือการแสดงออกของความเข้มแข็งในใจเรา คุณเคยมีช่วงเวลาที่ความเจ็บปวดสอนอะไรคุณไหม มาแชร์กันหน่อยในคอมเมนต์ได้เลยนะ